โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆไปลุยชั้นที่ 8 กันนะครับ โอเค มาดูกันเลยฮะ ชั้นที่ 8 นะครับบอสคือเฮงเจียนะครับ หรือว่าลิงลมนั่นเองนะฮะก็ ชั้นนี้เนี่ยเงื่อนไขการทำ3ดาวนะครับจำกัดเอฟเฟกต์ลดพลังเป็น1 turn และภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่มลดเกจโจมตีนะครับ ซึ่งชั้นนี้เนี่ย พอมันเป็นเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย ลดเกจก็ไม่ได้ debuff ก็ได้แค่ turn เดียวเนี่ยมันก็เหมือนว่าบังคับเราให้เราใช้เป็น ทีมถึกไปเลยนะครับ เพราะว่า จะ debuff ก็ยาก อยู่แล้วนะ debuff ได้แค่ turn เดียวนะครับ แถม ยังลดเกจไม่ได้อีก เร่งเกจก็ไม่ได้ ลดเกจก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้น มันเหมือนว่ามันบังคับให้เราใช้ทีมแบบว่า defense นะครับ ไม่งั้น เราจะผ่านมันยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่ใช้เนี่ยก็อาจจะมีตัวเฉพาะอยู่หลายตัวนะสำหรับ3ดาวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครตัวไม่ครบหรือว่าจะเอาแค่2ดาวเนี่ย2ดาวง่ายมากนะครับ เอาอันนี้ออกฮะ เอาภูมิคุ้มกันไอเรื่องลดเกจเพิ่มเกจออกไปนะครับ ก็จะง่ายมากเลยนะเราก็ใช้ผัวน้ำปั่นคิงลมรีแล้วก็เอาโฮมูลมืดรีวนไปวนมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านนะถ้าเป็น2ดาวนะฮะแต่ถ้าเป็น3ดาวเนี่ย ก็จะต้องใช้เป็นทีมนี้ฮะ เป็นโบเวิร์กอเมเลียนะครับ เพราะว่ามันบังคับใช้จริงๆนะชั้นนี้จริงๆผมก็อย่างที่ผมโพสต์ไปในกลุ่มนะฮะว่าจริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้หรอกเพราะว่ามัน คือบางคนอ่ะเขาไม่ได้มีแบบว่าตัวครบแบบนี้ไงนะฮะก็เลยแบบถ้าไม่จำเป็นอ่ะผมก็จะพยายามไม่ใช้นะฮะ อ่ะก็ต้องเป็นคู่นี้ฮะโบเวิร์กอเมเลียนะครับโฮมูลมืดนะฮะ มีลูลูคอย heal นะครับและสุดท้าย โฮมูลมืดไม่ได้ใช้ฮะ ลูลูนะครับลูลูช่วย heal นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ฮะขิมแสงนะครับ ขิมแสงนะอยู่ไหนวะเนี่ย มีขิมแสงนะฮะแล้วก็ตัวแรกสุดเลยนะครับเป็น อาคาซิสนะครับหรือว่ามีอารมณ์นั่นเองนะครับก็ เอามาช่วย buff สมุดให้กับโบเวิร์กนั่นแหละฮะแล้วก็ช่วยกันคลิกด้วยนะครับจะใช้เป็นทีมนี้นะ นี่ก็เหมือนว่าเป็นทีม แต่ว่าเป็นทีม defense โดยตรงเลยนะครับก็คือ เราจะสร้างสมุดให้กับ โบเวิร์กไปเรื่อยๆแล้วก็ลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในขณะที่ ขิมแสงเนี่ยจะคอยดีดเพลงนะครับแล้วก็ลดเลือดกับคอยหักดาบแต่ว่าหักดาบของขิมแสงไม่ 100% นะ เนี่ยจะเห็นว่าถึงอัพเต็มแล้วเนี่ย อันนี้มันเขียน50นะว่าแต่จริงๆอ่ะมันประมาณ 60% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ เป็นตัวที่ใช้ฆ่าบอสได้ดีมากนะเพราะว่ามันลดเลือดเรื่อยๆนะครับใช้เป็นทีมนี้นะครับ มาดู rune แต่ละตัวกันนะฮะ มีอารมณ์อาคาซิสนะครับ ดีมากในหอ Hell นะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น 3 ดาวในหลาย ๆ เดือนในหลาย ๆ ชั้นเนี่ย ค่อนข้างจำเป็นนะ โดยเฉพาะ ชั้น 10 ที่มันมี Lich ไฟ 3 ตัว ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากเลยนะฮะการกัน cri นะครับ ก็เป็น swift กับอะไรก็ได้ ขอแค่เร็ว ๆ ออกตัวแรกถึก ๆ ก็พอนะฮะสำหรับมีอารมณ์ แล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยท่าหนึ่งอย่างที่บอกฮะมันจิ้มพิษได้นะครับ โอกาสจำไม่ได้ว่าเป็น 50%หรือว่า 70%นะ ถ้าอัพ skill เต็มนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำแม่นยำได้สัก 40-50 อย่างเงี้ย ก็ทำนะครับ ก็มันจะได้ช่วยจิ้มพิษได้ด้วยนะครับ ในบางจังหวะนะ ก็ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยฆ่า monster ในด่านต่างๆ ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับตัวอาคาซิสนะครับ ต่อไปนะครับโบเวิร์กนะครับเป็น Swift Shield นะอันนี้ไม่ค่อยดีมากนะ เพราะไม่ค่อยได้ใช้นะ skill ก็ไม่ได้อัพด้วยนะก็เป็น speed HP HP เลยนะครับ ถึกๆไปเลยฮะ ไม่ได้มีอะไรมากนะตัวนี้ ต่อไปนะครับ Lulu and Friend นะครับ Lulu and the Gang ก็เป็น Violent Will นะครับ Speed HP HP นะครับ Res เยอะๆนะแม่นยำศูนย์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ skill เต็มได้ก็ดีมากนะฮะ ไม่ต้องเน้นอะไรมากนะตัวนี้ก็ถึกๆไว้ก่อนนะถึกเร็วไว้ก่อนนะ มี res 100ได้ก็ยิ่งดีนะครับอามิเลียนะครับ หรือว่าม้าน้ำนะครับ Violent กับ Will นะครับ Speed HP HP นะครับ Speed 143 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าทำ Resistance ได้สูงๆเนี่ย ก็จะเอาไปใช้ใน Guild War ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนะครับธงเบกหรือว่าขิมแสงนั่นเองนะ ก็เป็นตัวที่ rune จะเฉพาะนิดนึงนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยใส่ Violent ไม่ได้นะครับ ใส่ Revenge ไม่ได้นะครับ ก็เป็น Shield Will Energy นะครับ อันนี้ 3 HP เลยนะ ใช่ไหมใช่ฮะอันนี้เป็น 3 HP เลยนะครับ 3 HP Res เยอะๆ แม่นยำ ถ้าทำได้ 30-40 ก็ดีนะฮะ ก็ เป็นถึกไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกนะ ถึกไว้ก่อนนะ speed 60 70 80 อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถเด้งเกจให้กับตัวเองได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ res เนี่ยผมทำเกือบ100เลยนะ เพราะว่า เอาไปใช้ Guild War ฮะ ก็เลยทำ res เยอะๆนะฮะคอยป่วนชาวบ้านนะไอ้พวกทีมไม่มีฮิวอ่ะโดนทุกคนนะครับตัวนี้ฮะ ก็เป็นตัวที่ใช้ในการบุก Guild War ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ใช้เป็นทีมนี้ในการเล่นนะครับก็ สร้างสมุดให้กับโบเวิร์กเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ กด skill 3 skill 2สิ skill 2แล้วก็ลดเลือดมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฆ่าบอสนะครับ โอเคครับ เราไปดูในห้องกันนะ
No.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.